คุณบุญรอดตอนนี้อายุประมาณสัก7 ปีได้ครับ เพิ่งมาอยู่กับผมได้2 ปีนะ ประมาณนะครับโดยประมาณ ตอนนี้ก็พยายามปรับเรื่องอาหาร ซูคาต้าเขาเป็นเต่าที่ค่อนข้างมีปัญหาในระบบในเรื่องพันธุกรรม สายพันธุ์เขาก็จะมีความผิดปกติเรื่องกระดูกอย่างเงี้ยได้ง่าย สวัสดีครับ วันนี้เราก็พาคุณบุญรอดลงมาเที่ยวข้างล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปสนามหญ้าของหมู่บ้านด้วยนะ พามาเที่ยวมาตากแดดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปกินหญ้ากัน เป็นยังไงบ้าง กินวัชพืช นี่น่าจะเป็นต้นหญ้านะครับ พวกหญ้าต่างๆ วัชพืชนะ อันนี้กินได้นะ นี่ปลอดภัย แล้วก็อันนี้จริงๆเป็นหญ้าแพรกนะ ผมก็ปลูกไว้ให้เขากินนะครับ แต่ดูเหมือนเขาจะเมินไปนะ ไปหาอย่างอื่นกินแทน จะมีปลาคาร์ฟแล้วก็ปลาแรดอยู่ในนี้นะ จริงๆวันนี้เขาก็กินอาหารไปแล้วนะครับ คุณบุญรอดนะ แต่ว่า ก็เต่าเนาะกินทั้งวันนะครับ แล้วก็ต้องคอยดูอย่าให้เขากินลวดกินอะไรเข้าไปนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาเขาไปโซนที่เป็น ต้นหญ้านะครับ ในสนามหญ้าของหมู่บ้านนะ แล้วก็สนามหญ้าหมู่บ้านเนี่ย ที่นี่เขาไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ ก็สามารถเอาไป พาไปเดินเล่นได้นะครับ แล้วก็เด็กๆก็วิ่งเล่นกันอยู่แล้วนะครับ รู้สึกว่าเขาจะเพิ่งตัดหญ้าไปนะครับ ตอนนี้หญ้าสั้นๆอยู่นะ ก็เดี๋ยวให้คุณบุญรอดกินหญ้านะครับ แล้วก็ตากแดดสักพักหนึ่ง พาออกมาเดินเที่ยวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพากลับบ้านนะครับ ก็ต้องคอยส่องดูนะว่าอย่าให้กินอะไรของแปลกปลอมนะ พวก เศษพลาสติกนะครับ หรือว่า ลวดหรือว่าอะไรวัสดุต่างๆนะครับ ก็พยายามคอยสังเกตดู คุณบุญรอดตอนนี้อายุประมาณสัก7 ปีได้ครับ 6-7 ปีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เพิ่งมาอยู่กับผมได้2 ปีนะ ประมาณนะครับ โดยประมาณ ตอนนี้ก็พยายามปรับเรื่องอาหารให้กินให้ถูกโภชนศาสตร์นะครับของเต่านะครับ ก็เป็นพวก หญ้าวัชพืชประมาณ 90% นะครับ แล้วก็ให้ผักเสริมนะครับ พวก ใบเขียวต่างๆนะครับ สัก 10% หรือว่าพวกแครอทก็ได้ฟักทองนะครับ ให้เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นการเสริมเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าให้เยอะเนี่ยกระดองเขาจะปูดขึ้นมาเนาะ เพราะว่าเขาจะโตเร็วกว่าปกตินะครับ ซูคาต้าเขาเป็นเต่าที่ ค่อนข้างมี ปัญหาในระบบในเรื่องพันธุกรรม สายพันธุ์เขาก็จะมีความผิดปกติเรื่องกระดูกอย่างเงี้ยได้ง่ายนะครับ แล้วก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ถือว่าเป็นเต่าที่เลี้ยงยากเหมือนกันนะครับสำหรับในตัวเล็กๆนะ ในเต่าเล็กๆนะครับ ก็ต้องคอยระวังเรื่องอาหารนะ อย่าให้ผักล้วนนะครับ ให้เน้นเป็นหญ้าเป็นฟางเป็นหลักนะครับ แล้วก็พวกอาหารเม็ดสำเร็จรูปก็ได้นะครับ ยี่ห้อต่างๆ ก็พยายามเลือกยี่ห้อที่มีคุณภาพดีๆนะครับ เขาจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องโรคกระดูกนะครับ เรื่องการปวดบวมนะครับ อันนี้ที่กินอยู่น่าจะเป็นหญ้ามาเลนะ ถ้าที่บ้านใครมีพื้นที่นะครับ ก็สามารถ ปูหญ้าแล้วก็เลี้ยงเขาได้นะครับ แล้วก็มีที่หลบฝนให้นะครับ แต่ว่าในเต่าตัวเล็กๆนะ ก็พยายาม รักษาเรื่องอุณหภูมิความชื้นหน่อย เพราะว่า เขาเป็นเต่าทะเลทรายนะครับ อยู่ค่อนข้างแห้งแล้ง ก็ บ้านเราเป็นอากาศร้อนชื้นนะครับ ก็เลยต้องระวังเรื่องความชื้น กินอย่างอร่อยอร่อยมาก สัตว์เลื้อยคลานนะครับ ต้องการแสงแดดนะ UVA UVB นะครับ ต้องการ ให้ครบถ้วน ถ้าสมมติว่าเลี้ยงแล้วก็พยายามให้โดนแดดบ่อยๆนะครับ แต่ก็ระวังเรื่องความร้อนด้วยนะ ไม่งั้นเขาจะ ร้อนตายได้นะครับ ต้อง สมมติว่าในกรงเนี่ยมีที่เลี้ยงใช่ไหม ให้แบ่งประมาณสัก1 ใน 4หรือ1 ใน 3นะครับ ให้โดนแดดก็เพียงพอแล้ว เขาก็จะเดินมา รับแดดในตอนที่แดดส่องถึงนะครับ ถ้าเขาร้อนเกินไปเขาก็จะ หลบกลับไปที่อุณหภูมิต่ำๆนะครับ เพื่อหลบร้อนนะครับ สำหรับใครที่จะปลูกหญ้าให้เต่านะครับ หญ้าที่ขายเป็นแผ่นๆนะ แล้วต้องระวังเรื่อง สารเคมีนะครับ สารฆ่าแมลงนะ เพราะว่า มันมาจากฟาร์มหญ้านะครับ ฟาร์มหญ้าเนี่ยเขาใช้ สำหรับปลูกเพื่อ สวยงามนะ ปลูกปูพื้นประดับนะครับ เพราะนั้นเขาก็จะใส่ยา เพื่อกันแมลงมากินเพื่อ บำรุงหญ้านะครับ ก็ค่อนข้างใช้สารเคมีเยอะมากนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นเมล็ดหญ้าปลูกหรือว่า อาจจะปูหญ้าทิ้งไว้หลายๆเดือนนะครับ รดน้ำบ่อยๆ เพื่อให้สารเคมีมัน ชะล้างออกไปก่อนนะ แล้วถึงจะให้เต่าลงมากินได้นะครับ โอเคครับ เราพาเขามาเดินอยู่ได้ประมาณสัก 20 นาทีได้แหละ เดี๋ยวเราจะพาเขากลับบ้านกันนะ ตอนนี้คุณบุญรอดก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ กำลังเดินเข้าไปพักผ่อนแล้วนะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่อง BalconZoo และเดี๋ยวจะลงคลิปสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักให้ชมอีกนะครับ